รถกระบะในประเทศไทย รุ่นไหนน่าเล่นที่สุด วันนี้จะพามาจัดอันดับให้คะแนนกันเลย ว่ารุ่นไหนแจ่มที่สุดต้นปี 2024 กีฬา Faabool ฟาดให้โลกได้เห็น กีฬาของคนไทยพัฒนาสู่สากล สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูรถกระบะในประเทศไทยเรานะครับ วันนี้จะเป็นการพูดคุยนะฮะว่ากันณ์ เรสซิ่งเนี่ยคิดว่ารถกระบะรุ่นไหนน่าเล่นที่สุดนะครับตามทัศนคติของกันณ์ เรสซิ่งนะ วันนี้จะให้คะแนนเลยนะครับ แล้วฝากเพื่อนสมาชิกด้วยนะว่าชอบรุ่นไหนเป็นพิเศษนะฮะฝากให้คะแนนกันด้วยแล้วกันพามาเริ่มต้นดูรุ่นที่1นะฮะที่พามาดูวันนี้นะฮะก็คือ Isuzu D-Max Isuzu D-Max ตัวใหม่ล่าสุดนะครับปี 2024 นะครับณ ปัจจุบันเนี่ยมีการปรับหน้าค่าตาใหม่แล้วนะฮะปรับนั่นปรับนี่คือดูหน้าตาเนี่ยดูดีแบบมากๆเลยนะฮะถือว่าใช้ได้เลยนะก็คือทางด้านของ D-Max เนี่ยตัวเก่านะฮะตัวน้อง All New นะฮะตัวนั้นโอ้โหทำยอดขายระเบิดเถิดเทิงเลยนะฮะและช่วงปลายปีนะฮะเนี่ยไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย D-Max เขาปรับหน้าใหม่นะครับ สำหรับความน่าเล่นนะกันณ์ เรสซิ่งมองแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับตัวหน้าใหม่เลยนะฮะกันณ์ เรสซิ่งเนี่ยให้คะแนน Isuzu D-Max มากถึงนะครับ 9.8 คะแนนเลยนะฮะต้องบอกว่าทางด้านของ Isuzu D-Max เนี่ยได้เปรียบหลายๆรุ่นเลยนะครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ยเขาขายดีอยู่แล้วนะฮะแล้วพอมาเจอตัวใหม่ล่าสุดเข้าไปนี้นะฮะโอ้โหคะแนนนี้ก็ต้องให้เยอะไว้ก่อนละเพราะถือว่าใหม่ที่สุดในกลุ่มรถกระบะบ้านเราณปัจจุบันนี้นะฮะยังไม่มีตัวไหนนะออกมาแข่งนะณปัจจุบันนี้นะฮะน่าจะไม่มี All New ตัวไหนออกมาแข่งหรือเทียบเคียงกับ D-Max ได้นะฮะก็เลยให้คะแนนสูงที่สุดณปัจจุบันนี้อยู่ที่ 9.8 นะครับ นี่มาดูรุ่นถัดมานะฮะรุ่นถัดมาก็คือ Mitsubishi Triton Mitsubishi Triton ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะตอนนี้ Triton ก็มีการปรับใหม่เหมือนกันนะครับรูปร่างหน้าตาเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหดูเท่ดูดีแบบขั้นสุดเลยนะฮะ Mitsubishi Triton เนี่ยด้วยนะฮะรูปร่างหน้าตาคือเท่แบบสุดๆอยู่แล้วนะครับและด้วยของเครื่องเนี่ยที่ใส่มานะฮะโอ้โหต้องบอกว่ามีลุ้นกันนะฮะว่าเครื่องระดับ200กว่าแรงม้าเนี่ยจะจัดมานะฮะในกระบะ Mitsubishi Triton ตัวใหม่นี้ด้วยนะครับคะแนนกันณ์ เรสซิ่งนะฮะให้เหมือนกันเลยนะฮะอยู่ที่ 9.8 คะแนน เพราะว่าเปรียบเทียบกันด้วยความใหม่นะฮะเพราะณปัจจุบันนะทางด้านของ Triton เนี่ยก็ถือว่าใหม่แบบมากๆนะฮะแต่ยิ่งอยากจะให้คะแนนเยอะกว่านี้นะแต่ว่าตัวเลือกของ Triton ณปัจจุบันนะครับยังมีน้อยนะยังถือว่ามีน้อยมากๆอยู่ถ้าเกิดว่ามีตัวที่เขาแบบโอ้โหมีให้เลือกหลายรุ่นกว่านี้นะครับกันณ์ เรสซิ่งก็จะให้ 9.9 เลยนะฮะแต่ว่าวันนี้ให้ 9.8 ก่อนนะครับแต่เพื่อนสมาชิกชอบไหมนะฮะก็ให้คะแนนกันด้วยเลยแล้วกันนะครับสำหรับ Mitsubishi Triton ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้นะครับแล้วมาดูที่รุ่นที่ 3 ที่พามาดูวันนี้นะครับก็คือ Ford Ranger Ford Ranger นะฮะจริงๆแล้วทางด้านของ Ford Ranger ตัวนี้นะครับตัวหน้าตาประมาณนี้นะเขาเปิดตัวมาเนี่ยก็ประมาณปีกว่าเกือบเข้า2ปีแล้วนะครับแต่ด้วยรูปร่างหน้าตาเนี่ยก็ซึ่งยังมองว่ายังถือว่าใหม่แบบมากๆอยู่นะครับรูปร่างหน้าตาโอ้โหออกมาเท่ดุดันมากๆนะครับแตกต่างจากตลาดเลยนะฮะแล้วตัวยอดขายในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่า Ford Ranger ตัวนี้นะฮะโอ้โหทำยอดขายได้ดีมากๆนะฮะขายได้แบบโอ้โห 2,000 3,000 คันเนี่ยสบายๆเลยนะครับสำหรับคะแนนเนี่ยการเลซิ่งให้อยู่ที่ 9.8 คะแนนนะฮะต้องบอกว่าที่ให้คะแนนค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าตัวเลือกมีเยอะมากๆนะสำหรับตัว Ford Ranger ตัวนี้นะครับมีเลือกให้เล่นตั้งแต่ตัวธรรมดานะครับไปจนถึงทางด้านของตัวรองท็อปนะฮะไปจนถึงตัว Wildtrak ไปจนถึงตัว Ford Ranger Raptor โอ้โหมีตัวเล่นแบบเยอะจริงๆนะฮะแล้วด้วยความแกร่งนะฮะณปัจจุบันนะโอ้โหออปชันที่ใส่มาให้นะครับก็เหมาะสมแน่นอนนะครับสำหรับคะแนน 9.8 คะแนนแล้วก็รอดูอนาคตแล้วกันนะฮะจะมีตัวไหนออกมาอีกไหมนะครับสำหรับ Ford Ranger ทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับรุ่นถัดมาก็คือ Toyota Hilux Revo Toyota Hilux Revo นะฮะณปัจจุบันนะครับ Toyota Hilux Revo เนี่ยถือว่าทำยอดขายได้อยู่ที่อันดับ2นะฮะแต่โอ้โหยอดขายนี่ถือว่าขายเยอะมากๆนะครับแล้วถือว่าเป็นรถที่มี balance ดีมากๆณปัจจุบันมีหลายรุ่นมากๆให้เลือกนะฮะมีรุ่นซอยรุ่นย่อยเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฮะแล้วเรื่องของการซื้อไปใช้นะถือว่าคุ้มค่าแน่นอนนะฮะแต่ว่าการเลซิ่งให้คะแนนแบบนี้นะสำหรับ Revo ตัวนี้นะครับให้คะแนนอยู่ที่ 9.6 นะฮะสำหรับคะแนนเนี่ยจริงๆอยากให้เยอะกว่านี้นะครับแต่ด้วยความที่โมเดลนี้นะฮะอาจจะใช้มาหลายปีแล้วนะมีการปรับนั่นปรับนี่มาตลอดนะครับแต่ณปัจจุบันก็ยังไม่ถึงขั้น All New ก็เลยอาจจะให้คะแนนอยู่ที่ 9.6 คะแนนนะฮะแต่ก็ยังถือว่าให้คะแนนเยอะนะยังถือว่าแนะนำให้เล่นอยู่นะครับสำหรับทางด้านของ Toyota Hilux Revo นะครับอันนี้มาดูรุ่นที่5นะฮะรุ่นที่5ก็คือ Nissan Navara Nissan Navara นะฮะตัวใหม่ล่าสุดนะครับปี 2023 เนี่ย ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยณปัจจุบันนะราคาถือว่าใช้ได้เลยเปรียบเทียบกับออปชั่นต่างๆนะครับแล้วด้วยโปรโมชั่นเนี่ยโอ้โหของนิสสันนี่จัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับทางด้านของช่วงปลายปีนี้นะฮะ นิสสันนาวาร่าเนี่ยกันเลซิ่งให้คะแนนนะฮะอยู่ที่ 9.0 คะแนนนะครับ ทางด้านของตัวคะแนนเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะให้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเดิมทีนะฮะ ทางด้านของนาวาร่าเขามีแผนที่จะปรับหน้านะฮะตอนนั้นเราก็คิดว่าอาจจะเป็น All New นะฮะแต่พอออกมาก็ยังไม่ถึงขั้น All New นะครับแต่ก็ถือว่าปรับเยอะอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่ายังติดอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าโมเดลประมาณอย่างนี้นะใช้มาหลายปีมากๆก็อาจจะตัดคะแนนออกหน่อยละกันก็อยู่ที่9คะแนนก็ถือว่าให้เยอะยังถือว่าน่าเล่นนะครับ นี่มาดูรุ่นถัดมานะครับอยู่ที่รุ่นที่6 Mazda BT50 Mazda BT50 นะครับโอ้โหตัวนี้ต้องบอกว่าตัว หน้าตาค่อนข้างจะเท่มากนะครับเป็นฝาแฝดกับ Isuzu D-Max นะฮะด้วยรูปร่างหน้าตานะครับทางด้านของ Mazda เนี่ยโอ้โหดูเท่มากและณปัจจุบันนะครับทางด้านของโปรโมชั่นของ Mazda ก็ใส่มาให้แบบเต็มที่เลยนะฮะถ้าใครชอบนะรถแบบคุณภาพดีนะฮะราคาไม่แพงโปรโมชั่นก็ดีมากๆนะครับกันณ์เรสซิ่งให้คะแนนความน่าเล่นนะครับอยู่ที่ 9.0 คะแนนนะฮะ ก็คือทางด้านของ BT50 นะต้องบอกแบบนี้นะครับจริงๆเขาเป็นฝาแฝดกับ D-Max แต่ D-Max มีการปรับหน้าแล้วนะฮะมีการปรับหน้าไปก่อนหน้านี้และคาดว่า BT50 เนี่ยต้องจับตาดูอีกสักระยะนะฮะว่าจะมีการปรับหน้าไหมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหน้าประมาณนี้นะยังเป็นหน้านี้อยู่นะครับก็ให้คะแนนที่ 9 คะแนนก็ยังถือว่าให้คะแนนเยอะนะฮะแต่ว่าซื้อนี่คุ้มแน่นอนช่วงนี้นะครับสำหรับ BT50 นี่มาดูรุ่นที่ 7 ที่พามาดูวันนี้นะครับ ก็คือ MG Extender MG Extender นะครับสำหรับรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะฮะเป็นการปรับหน้าต้องบอกว่าเป็นการปรับหน้าครั้งที่2นะฮะก็คือก่อนหน้านี้เขาจะมีตัวแบบอย่างนี้นะฮะแต่เป็นตัวหน้าแรกนะครับอันนี้เป็น minor change ของตัวหน้านั้นนะฮะณปัจจุบันเนี่ยยังถือว่าก็ยังพอน่าเล่นอยู่นะฮะด้วยโปรโมชั่นต่างๆนะด้วยราคาของรถด้วยไม่แพงนะครับคะแนนของ Extender เนี่ยกันณ์เรสซิ่งให้ที่ 8.5 คะแนนนะครับก็ถือว่าให้เยอะพอสมควรนะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนนะครับสนใจนะผมแนะนำให้ไปลองขับลองขี่ก่อนเพราะตอนนี้นะฮะรถถือว่าโปรโมชั่นเนี่ยโอ้โหมีเยอะจริงๆนะครับ MG หลายๆโชว์รูมนะฮะมีการปรับโปรโมชั่นของ MG Extender เนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับที่ให้ 8.5 เพราะว่าคิดว่านะฮะอาจจะมีการปรับถ้าเกิดมีการปรับหน้าค่าตาน่าจะทำตลาดได้มันกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับนี้ก็เป็นทางด้านของตัวคะแนนนะฮะตามทัศนะของกันณ์เรสซิ่งแล้วกันนะถ้าเพื่อนสมาชิกท่านไหนนะครับเห็นว่ารถรุ่นไหนน่าเล่นน่าสนใจให้คะแนนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ